เป็นประธานคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมและมรดกโอลิมปิก และเป็นประธานคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์โอลิมปิก ระหว่างประเทศด้วย ซึ่งจะส่งผลดีต่อและขอเสียงปรบมือให้กับ
ขออนุญาต ขอเรียนเชิญ
ขออนุญาตที่ประชุมเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนะครับ กีฬาแห่งประเทศไทยและทุกส่วนที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันดูแลบุคลากรทางการในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด ไวรัสโควิด-19 ใน แลกเปลี่ยนด้านกีฬาและ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งรัฐกาตาร์และศูนย์ฝึกกีฬาเพื่อความพิธีลงนามสัญญาร่วมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศนายกสมาคมที่ประสบความสำเร็จได้รับเลือกตั้งเข้าไปมีบทบาท
จากการเลื่อนการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ไปอีก1ปีเนี่ย ก่อให้เกิด ต้นทุนมหาศาลที่เพิ่มขึ้น ทั้งกับผู้จัดคือญี่ปุ่น และกับ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลค่ะ ส่วนภาคของ สหพันธ์กีฬาโลกต่างๆและภาคของ NOC ประเทศต่างๆ ก็ประสบ ปัญหาเช่นกัน โรคระบาดทำให้ ทุกภาคส่วนทั่วโลกได้รับผลกระทบทั้งสิ้นค่ะ ในส่วนของ IOC มีการเพิ่มงบประมาณสำหรับช่วยเหลือ แต่ทั้งนี้ ผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือ ต้องทำหนังสือ บรรยาย ให้เหตุผล พร้อมทั้งส่งงบการเงิน จากนั้นจะได้รับการพิจารณาตามขั้นตอนของ IOC ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น NOC ประเทศต่างๆหรือ เป็นสหพันธ์กีฬาโลกชนิดต่างๆก็จะได้รับความช่วยเหลือเช่นกัน